ฮัลโหลสวัสดีทุกคนมือนีฮามาเเห็นคำศัพท์เกี่ยวกับคำว่าหารตัดพรมนํากันเนาะคำว่าหาตัดพรมภาษาเวียดวาว่าเตี่ยมกัตต๊กเตี่ยมกัตต๊กแปลว่าหารตัดพมคำว่าตัดพมภาษาเวียดวาว่ากัตต๊กกัตต๊กแมนตัดพมสร้างตัดพมมฮาวาวาเถกัตต๊กเถกัดต๊ก สร้างตัดผมบม่นี่คำว่าสะผมภาษาเวียดบอกว่าโหยเดาโหยเดาแมนสะผมตัวอย่างตีเนื้อแอมแสดีเตี่ยโกยดเดาก็คือจักน้อยน้องจะไปหานสะผมบั่นี่คำว่าเป่าผมภาษาเวียดบอกว่าเสยต๊อกเสยต๊อกแมนเป่าผมคำว่าลีดผมภาษาเวียดบอกว่าแก้วต๊อกแก้วต๊อกแมนลีดผมย้อมผมภาษาเวียดบอกว่าห่วมต๊อก ห่วงตอกแมนย้อมพมตัวอย่างแอมหมวนห่วงตอกเมาเจลก็คือน้องยักย้อมพรมซีเขียวปะไก่คำว่าอบไอายน้ำภาษาเวียดบอว่าเฮิบตอกเฮิบตอกแมนอบไอายน้ำคำว่าหล่อนพรมภาษาเวียดวอว่าอวนตอกอวนตอกแมนหล่อนพรมคำว่าส่งพรมหรือว่าแบบส่งพรมภาษาเวียดวอว่าเกี่ยวตอก เกี่ยวต๊อกแมนแบบสงคมตัวอย่างตัวที่เกี่ยวต๊อกงั้นวิธนอช่วยควนหมัดหินแจจุงเฮิ่นตัวที่เกี่ยวต๊อกงั้นวิธนอช่วยควนหมัดหินแจจุงเฮิ่นก็คือค้อหมักแบบสงพมสั้นเนาะเพราะว่ามันช่วยให้ใบหน้าเบิงคือนุ่มขึ้นบัดนี้คำว่าพมกูดภาษาเวียเราว่าต๊อกสวนต๊อกสวนแมนพมกูดพมซือเขาว่าว่าต๊อก thẳng tóc thẳng men phom sư bởi đi không là phom xia để phom xia và ra về và, tóc hư tổn tóc hư tổn bè và phom xia tôi giang chị cho em biết cách phục hồi tóc hư tổn sau nhuộm tóc với chị cho em biết cách phục hồi tóc hư tổn sau nhuộm tóc với to theo men khầm và phom pòm và việt là tóc giả tóc giả bè và pòm หัวล้านภาษาเวียดบวา่าหอยเด่าหอยเด่าแปลว่าหัวล้านต่อไปแมน่นคำวา่าพมเพียงบาภาษาเวียดบอกวา่าตอกงางไหวตอกงางไหวแปลว,ว่าพมเพียงบาตัวอย่างแอมหมวนกัดตอกงางไหว แอมหมวนกัตตอกงางไายก็คือน้องยักตัดพุ่มเพียงบาเนาะให้อกทุกคนเห็นาาะาเวียดง่ายน้อยเดียวเนาะเป็นะพ่ายที่กำลังส้นใจเห็นภาะาเวียดหรือว่ายาักจะได้ปึมภาษาเวียดเหียนโดยตัวเองเนาะสมัครทักทาโกทางข้อความเพจเพื่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมไรเด้อกำเอิญมอยเงยบ๊ายบาย